ไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆมารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน หมูความชอบหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่ๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะคือสดใสสดใสนะคะวันนี้ตำหมูยอก็จะมีหน่อไม้ด้วยนะคะใส่หน่อไม้คืออร่อยจ้าเราทุกคนไม่ค่อยชอบ หน่อไม้เท่าไหร่นะคะถ้าตำแต่ถ้าแกงนี่คือชอบค่ะแต่ก็ไม่ค่อยอยากกินนะ จะเลือกกินแค่หมูยอก่อนค่ะ ก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
ทำงานนะคะลืมเรียกพี่ๆทุกคนจ้า อยากจะบอกว่าแซ่บสุดๆเลยค่ะ กินทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ
ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติโดนใจอีกแล้ว
ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆขาไปสั่งเจ้าประจำค่ะร้านนี้ก็คือให้หมูยอชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ตำป่าใส่หมูยอค่ะเขาก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะก็คือนะคะ แค่ส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะแต่ถ้าจะกินส้มตำอย่างเดียว กลัวไม่อิ่มจ้ากลัวไม่อยู่ได้ทั้งวันนะคะก็คือเสริมข้าวเหนียวเข้าไปด้วยเลยค่ะ
ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติโดนใจอีกแล้ว
ความชอบหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่ๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะคือสดใสสดใสนะคะวันนี้ตำหมูยอก็จะมีหน่อไม้ด้วยนะคะใส่หน่อไม้มารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน หมูไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาค่ะพี่ๆทุกคนลงมือกันเลยจ้าหลังจากที่ชิมว่าโดนใจแล้วก็อร่อยนะคะเราก็คือกินอย่างเดียวเลยค่ะกินห่วงหน้าห่วงหลังเลยค่ะความชอบหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่ๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะคือสดใสสดใสนะคะวันนี้ตำหมูยอก็จะมีหน่อไม้นะคะใส่หน่อไม้ปูค่ะเพราะปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้า เลยเหลือไว้ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะปูค่ะเพราะปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้า เลยเหลือไว้ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ แค่ส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะแต่ถ้าจะกินส้มตำอย่างเดียว กลัวไม่อิ่มจ้ากลัวไม่อยู่ได้ทั้งวันนะคะก็คือเสริมข้าวเหนียวเข้าไปด้วยเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแค่
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
ไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆปูค่ะเพราะปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้า เลยเหลือไว้ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
ก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้
ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติโดนใจอีกแล้ว ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติโดนใจอีกแล้ว
นะคะพี่ขาไปสั่งเจ้าประจำค่ะร้านนี้ก็คือให้หมูยอชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแค่ไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแค่ตั้งนานนะคะลืมเรียกพี่ๆทุกคนจ้า จะบอกว่าแซ่บสุดๆเลยค่ะ กินทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะก็คือกินช่วงบ่ายนะคะช่วงเที่ยงเราไม่ได้กินมารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน ก็คือแซ่บเลยจ้าข้าวเหนียวจ้ำน้ำส้มตำนะคะ หลังจากที่เรา ลงจากเปิดการมองเห็นวันนี้เราก็ มาสั่งส้มตำนะคะ ไม่รู้ว่าอาการคนหิวหรือว่าคนชอบส้มตำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือวันนี้กินส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะ ไม่มีหมูไก่
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
กินเลยค่ะก็คือกินช่วงบ่ายนะคะช่วงเที่ยงเราไม่ได้กินอร่อยจ้าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบ หน่อไม้เท่าไหร่นะคะถ้าตำแต่ถ้าแกงนี่คือชอบค่ะแต่ก็ไม่ค่อยอยากกินนะ จะเลือกกินแค่หมูยอก่อนค่ะหน่อไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแค่ ตำป่าใส่หมูยอค่ะเขาก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะก็คือได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไม้เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะ เกลี้ยงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆนะคะพี่ๆค่ะไปสั่งเจ้าประจำค่ะร้านนี้ก็คือให้หมูยอชิ้นใหญ่มากเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแค่ ตำป่าใส่หมูยอค่ะเขาก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะก็คือ ก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน มารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่รู้ว่าอาการคนหิวหรือว่าคนชอบส้มตำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือวันนี้กินส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะ ไม่มีหมูไก่ตั้งนานนะคะลืมเรียกพี่ๆทุกคนจ้า อยากจะบอกว่าแซ่บสุดๆเลยค่ะ คือกินทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะนะคะพี่ขาไปสั่งจ้ำประจำค่ะร้านนี้ก็คือให้หมูยอชิ้นใหญ่มากเลยค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ตำป่าเหมือนเคยจ้า อร่อยอร่อย
นะคะ ไม่รู้ว่าอาการคนหิวหรือว่าคนชอบส้มตำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือวันนี้กินส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะ ไม่มีหมูไก่ วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ นะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาทานด้วยกัน ก็คือแซ่บเลยจ้าข้าวเหนียวจ้ำน้ำส้มตำนะคะ หลังจากที่เรา ลงจากเปิดการมองเห็นวันนี้เราก็ มาสั่งส้มตำก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โห อร่อยโคตรๆนะคะอร่อย